เหรียญ10 บาทที่ท่านมี2เหรียญ2ปีพศแบบนี้ หน้าตาเหมือนกันแต่ราคาแตกต่างกันมีหนำซ้ำเป็นคนละปีพศด้วยนะครับเอาล่ะนะสินะครับพี่น้อง ดูให้ดีนะครับตัวเลขมันคล้ายกันดูให้ดีนะครับ2ปีพศราคามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับพี่น้อง ซึ่งตัวหนึ่งนั้นมีราคาอยู่ราวๆประมาณ150 บาทนะครับอีกตัวหนึ่งราคาอยู่ราวๆประมาณ550 บาท เราต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าตัวเลขไทยนั้น เวลาเราดู มันจะคล้ายๆกันถ้ายิ่งเราไม่ได้ มีตัวช่วยในการมองนะครับทำให้เราผิดพลาดได้เอาล่ะนะครับทั้งเหรียญ10 บาททั้ง2ปีพศนี้จะเป็นปีพศใดก็ฝากติดตามกันในคลิปนี้ซึ่งมีอยู่ปีหนึ่งนะครับพี่น้องมีอยู่ปีหนึ่งที่เรามีความต้องการนะครับต้องการมากด้วยและก็อีกปีหนึ่งมีความต้องการไหมก็มีเช่นเดียวกันแต่ ขอคัดสภาพเหรียญนะครับอาจจะมีแต่ก็ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเนาะก็ขอเหรียญสวยๆงามๆแล้วกันนะครับแต่ละรุ่นแต่ละปีพศเนาะ เราไปที่เหรียญแรกก่อนแล้วกันนะเอาเหรียญไหนก่อน เอาเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะพี่น้อง เหรียญ10 บาทนะพี่น้องเหรียญ10 บาทนั้นที่ผลิตมาทั้งหมด21ปีพศด้วยกันเนาะสำหรับเหรียญรุ่นเก่าๆ21ปีพศ ก็ถือว่าผลิตออกมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ค่อนข้างเนาะเยอะมากๆเมื่อเทียบกับการใช้งานจริงๆ ของประชากรไทยเราหรือว่า เพื่อนบ้านเราที่เข้ามาอาศัยอยู่นะครับเนาะ ในบ้านเราอาศัยอยู่ในบ้านเรานั้นก็ ต้องจับจ่ายใช้สอยโดยใช้สกุลเงินบาทเนาะพี่น้องก็ใช้เงินไทยเรานี่แหละ ดังนั้นนะครับจะมากขนาดไหนนะครับจะมากขนาดไหนแต่ละปีพศเมื่อแยกแยะแยกย่อยออกไปแล้วก็ถือว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสม ยิ่ง เป็นเหรียญของพ่อหลวงร.9นะครับตอนนี้ก็มีคนหันมาเล่นและก็เก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยไม่ว่าจะเป็นธนบัตรก็ดีหรือว่า พระเครื่อง นะครับ พระเครื่องก็ดีโอ้โหคนเล่นเยอะมากนะพี่น้องตอนนี้กระแสนี่ถือว่าสุดยอดนะครับหลายๆท่านนั้นเอามาใช้ในการเก็งกำไรกัน เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับแต่ทางช่องของเรานั้น ไม่ได้นำเอามาทำใช้ในการเก็งกำไรแต่อย่างใดนะครับก็เอามาเก็บ สะสมนะครับเพื่อเป็น มรดกตกทอดเนาะ จะเป็นมรดกตกทอดก็ได้หรือว่าเป็นการเก็บ ออมก็ว่าได้นะครับด้วยความรักความชอบก็ว่าได้เนาะอันนี้ก็ต้องฝากถึงพี่ๆน้องๆนะครับเราจะเก็บอะไรก็ช่างนะครับถามใจตัวเองว่าเราเก็บเพื่ออะไรนะครับเราจะได้เก็บได้อย่างถูกต้องนั่นเองเนาะ เหรียญ10 บาทที่ท่านกำลังเห็นอยู่เป็นเหรียญ10 บาทรุ่นเก่า นะครับเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าตัวนี้ถือว่า มีสภาพที่สึกหรอเยอะมากนะครับพี่น้องสึกหรอเยอะมากแต่ก็ยังคงความสภาพนะครับยังคงสภาพให้เราได้เห็นใน ส่วนหลายๆส่วน นะครับพี่น้องในส่วนหลายๆส่วนแต่ถ้าเกิดว่า <coughs> เป็นการประเมินแล้วก็ถือว่าเหรียญนี้สึกหรอไปถึง 70% นะครับ 60-70% ตัวนี้ ก็ทำให้อาจจะทำให้ราคานั้นตกลงไปเยอะมากนะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชวงคอเป็นเฟืองสลับเรียบส่วนด้านหลังนะครับพี่น้องด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณ นะครับ เหรียญ นี้เป็นเหรียญปีพ.ศ.อะไรเอ่ยนะครับพี่น้อง ขยายให้ดู นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2534 นั่นเองนะครับ ปี 2534 ตัวนี้ก็ถือว่า มีนักสะสมนั้น เก็บสะสมเยอะพอได้นะครับทางช่องของเรานั้นก็มีการเก็บสะสม ในลักษณะเหรียญต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญ UNC เหรียญที่ผ่านการใช้งานเทียบเท่าหรือว่าเหรียญที่มีความสึกหรอนะครับก็มีเก็บทุกประเภทเช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็ได้มาจาก FC หรือว่าได้มาจากพี่ๆน้องๆที่ทำการแบ่งปันเหรียญให้กับทางช่องของเราก็ต้องขอขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ส่วนภายในวงขอบนั้นจะระบุ ลักษณะเหมือนกันแตกต่างกันที่ปีพ.ศ.เนาะปีพุทธศักราช 2534 ซึ่งผลิตออกมาทั้งสิ้น 1,380,650 เหรียญ นะครับพี่น้อง ถือว่าน้อยมากๆนะครับน้อยมากๆ UNC นั้นเขาประเมินเอาไว้ที่550 บาทต่อเหรียญสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2534 นะพี่น้อง อย่างที่แสงทองสองทางเคยบอกว่าเหรียญที่มีราคาการประเมินตั้งแต่500 บาทหรือว่า400 บาทขึ้นไปนะครับประเมิน UNC นะครับ400 บาทขึ้นไปทางช่องของเรายินดีรับกับพี่ๆน้องๆในสภาพที่สวยงาม นะครับในสภาพที่เหมาะสมกับการเก็บสะสมนั่นเอง ขอเพียงแค่สภาพสวยๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องมี ความพิเศษอะไร นะครับส่วนราคานั้นก็ดูกันที่เนื้อผ้านะพี่น้องราคานั้นดูกันที่เนื้อผ้า ถ้าเกิดว่าเนื้อผ้ามันสวยตะเข็บมันสวยนะครับก็ยินดีซื้อในราคาที่สูงนะครับส่วนตัวไหนที่มัน ตะเข็บไม่สวยเนาะเนื้อผ้าไม่ดีอันนี้ก็ว่ากันไปตามสภาพ นะพี่น้องนั่นก็คือเหรียญของปีพ.ศ. 2534 เรามาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ไงนะครับมันจะคล้ายๆกันเนาะ เหรียญปีพ.ศ. นี้ถึงแม้ว่าเขาจะผลิตออกมาเยอะนะครับเขาจะผลิตออกมาถึง53ล้าน7แสนเหรียญ UNC นั้น150 บาทนะครับ UNC 150 บาทส่วนตัวนี้550นะครับพี่น้อง ตัวนี้550ความคล้ายคลึงนะครับความคล้ายคลึงมันก็คล้ายกันไหมมันก็คล้ายแหละนะครับถ้าเราไม่มี แว่นหรือว่ากล้องขยายแบบนี้ก็ดูค่อนข้างยากเช่นเดียวกันนะครับ แต่ราคามันแตกต่างกัน เหรียญปีพุทธศักราช 2538 ผลิตออกมา 53 ล้าน7แสนเหรียญนะครับ UNC นั้นเขาประเมินเอาไว้ที่ 150 บาทต่อเหรียญถือว่าสูงเช่นเดียวกันนะครับสำหรับปี 38 ทางช่องของเราก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอสภาพที่สวยๆแล้วกัน สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2538 เพราะว่าราคาการประเมิน UNC นั้นเขาประเมินเพียงแค่ 150 บาทเท่านั้นเองแต่ส่วนที่เรามีความต้องการเยอะนั้นก็คือมีราคาการประเมินตั้งแต่ 400 บาทขึ้นไป นะครับ 400 บาทขึ้นไปแต่ส่วนที่ต่ำกว่าเรายังหาได้ในระบบหมุนเวียนเยอะมากนะครับพี่น้องนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึง ต้อง เลือกสภาพนะครับที่ต่ำกว่า 400 บาทนั้นมันยังมีอยู่ในระบบหมุนเวียนเยอะ นะครับซึ่งยอดการผลิตแต่ละยอดการผลิตนั้นคิดดูแล้วกันนะครับ150 ล้าน53 ล้าน17 ล้าน61 ล้าน49 ล้าน62 ล้าน111 ล้าน128 ล้าน130 179 ล้านคิดดูแต่ละรุ่นนะครับแต่ละปีพ.ศ.นั้น มีการผลิตเยอะมากนะครับและก็ยังมีอยู่ในระบบนั้น เราเห็นได้โดยทั่วไปเลยทีเดียว นะครับส่วนที่ผลิตออกมาแล้วก็มีราคาการประเมินสูงกว่าตั้งแต่ 400 บาทขึ้นไปนะครับก็เริ่มต้นด้วยปีพ.ศ.
2553 นะครับ ปี 53 นั้นก็ถือว่ามีความต้องการอย่างมากสำหรับทางช่องของเราเช่นเดียวกันนะครับ และก็มีอีกหลายๆ ปีพศอย่างเช่นปี 44 ปี 43 ปี 42 ปี 41 นะครับ แล้วก็ไปปี 34 ปี 33 คงจะไม่พูดกันเนาะ แล้วก็ปี 31 นะครับอันนั้นพวกนั้นจะมีราคาการประเมินตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปเนาะพี่น้องฝากไว้ด้วยสำหรับเหรียญต่างๆนะครับ ก่อนใช้เราก็หยิบตรวจสอบสภาพก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ดูที่ปีพศนะครับ ว่าเป็นปีพศอะไรเอ๊ะปีพศนี้เขาผลิตออกมาเท่าไหร่ เปิดคลิปดูได้เลยนะครับ ว่าเขาผลิตออกมาเท่าไหร่ แสงทองสองทางก็พยายามทำข้อมูลเอาไว้ให้ค่อนข้างที่จะละเอียดเกี่ยวกับการผลิตยอดการผลิตนะครับ การประเมินราคา แสงทองสองทางพูดอยู่ทุกคลิปนะครับ แต่หลายๆท่านก็บอกว่ามันพูดมากเกินไป นะครับอันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆนะครับ พี่น้องแสงทองสองทางก็อยากจะพูดคุยให้พี่น้องเข้าใจ พูดคุยให้พี่น้องได้รับข้อมูล ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์เราสะสมเหรียญเราก็ต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะครับ พี่น้องเอาละนะครับ ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ